จากที่ไหนคะสาธุค่ะ
จากช่องไหนคะ
จากช่องวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ครับ
อ๋อวัดป่า
สาธุค่ะ
จากที่ไหนครับจากกรุงเทพ
บ่อน้ำ จากกรุงเทพ
กรุงเทพค่ะ
โอ้มากันกี่ท่านนะครับ
มา 34
ประมาณ 30 กว่า
30 กว่า
ค่ะ
33 คน
อ๋อชื่อคณะอะไรครับ
คณะเราคณะ สร้างบุญกันค่ะที่กรุงเทพค่ะปีมาทำบุญที่ วัดดอนชีในใช่ไหมคะ
ครับ
เลยมาทำกฐิน แล้วตอนนี้วันนี้มากราบหลวงปู่
อ๋อ
สุขสมบูรณ์
อ๋อ แล้วหลวงปู่สุขสมบูรณ์ออกมานี่
หลวงปู่สุขสมบูรณ์บอกว่าให้มาที่นี่
อ๋อ
แล้วก็มีพระ
ครับผม
จากวัดระฆังมา2 รูปด้วย
มาด้วยคณะกับคณะอ๋อ
มาด้วยคณะเป็นคนนำมาแล้วก็มาเจอ แล้วก็มี วัดดอนชีในมาด้วยรู้สึกจะเป็นอาจารย์เขียวเนาะ
ครับ ครับตอนนี้ทยอยขึ้นไปแล้วใช่ไหมครับอ๋อ
มา ขึ้นไปแล้วค่ะแท็กซี่ขึ้นไปก่อนแล้วมีรถตู้คันหนึ่งแล้วก็มีมินิกระบะมารับไป
ครับ
เบอร์มันเต็มก็เดี๋ยวรอ
อ๋อเดี๋ยวรออีกรอบนึงนะครับ
เดี๋ยวพวกพี่ก็รออีกรอบหนึ่ง
สาธุครับสาธุ
ขึ้นไปสูงไหมคะ
นิดหน่อยครับนิดหน่อยครับ
อ๋อ
ไม่ได้ไกลมากครับผม
แต่ไม่ชันเนาะ
ครับแต่ทยอยมาแล้วครับ
มาอ๋อก็แป๊บเดียวนี่ไงก็เพิ่งไปส่งกลับมาแล้วนะคะ
ใช่ครับ ครับ เราชื่อหลวงตาสินทรัพย์ใช่ครับ
สินทรัพย์ แล้วที่ก็บอกว่าพระสิ้นคิด
พระสิ้นคิดใช่
คืออันนี้องค์นี้เหรอคะอ๋อเราไม่เคยเห็น
ใช่ชื่อองค์นี้ครับ
อ๋อ
<laughs> สาธุครับสาธุเดี๋ยวผมก็ตามผมตามขึ้นไปครับ
ค่ะค่ะ อย่างนี้เขาเรียกวัดป่าอะไรคะ
น้ำครับ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ครับนี่ครับศาลา
บ่อ อ๋อวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์
ครับ
กลับได้ไหมเนี่ย
เนี่ย
โอ้ยติดฝั่งลาวแล้ว
ใช่ใช่ครับ
มีหน้าหลวงปู่บอกให้มาวัดนี้ อ๋อ
เชิญเชิญเชิญครับ เชิญด้านบนเลยครับ เชิญเชิญ ครับ นมัสการครับพระคุณเจ้าครับ ครับ ครับเชิญเชิญเชิญเลยครับ นะครับ นะครับคุณมิ้น ดาราช่อง 7ก็มาแล้วนะครับ ภูเขาลูกนี้ก็เป็นของสปป.ลาวนะครับเขตแดนของเราก็อยู่แค่ตีนเขานะครับ อย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ เราไม่ได้ภูเขาเราได้แค่ตีนเขา นะครับ เนี่ยนะครับนี่ก็เป็นกุฏิ รับรอง นะครับ เนี่ยนะครับก็มีสะพานเดินชมวิวนะครับ เนี่ยนะครับคณะ ญาติธรรมนะครับก็หลั่งไหลมาแล้ว นะครับ ท่านหลวงตามาแล้วนะครับ เราไปรับหลวงตาด้วยกันนะครับ นะครับ ท่านหลวงตามาแล้วนะครับ นะครับ นะครับ
ไปดูไอ้เขาทำกุฏิแม่ชี แม่ชีเยอะ ก็เลยทำกุฏิไม่ทัน นั่งนี่นั่ง ก็ทำกุฏิเพิ่มอีกประมาณ150หลัง นะ ก็รองรับ แม่ชี
ถ่ายวิดีโอเหรอครับ
ครับถ่ายวิดีโอ
อ๋อ
ขอโอกาสนั่งบนนะครับ เป็นไงไปหาหลวงปู่สมบูรณ์ ผู้เฒ่าน่ารัก คิดถึงแต่หลาน
คุณจิตรดาสวัสดีครับคุณจิตรดานะครับ
เหรอถ้าไม่บอกไม่มาเนาะ
วันนี้ฝนตกนะครับวันนี้ที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เราฝนตก
ที่จริงหลวงตา
นะครับ
เป็นพระไอ้ไม่ค่อยด้านเท่าไหร่
หนาวแล้วนะครับตอนนี้หนาวหนาวหนาวแล้ว
แต่หลวงปู่ท่านเมตตา
นะครับ
คิดถึงแต่หลาน ผู้เฒ่าผู้เฒ่า มีอะไรก็เรียกหา หลวงตาก็เลย หลงรักผู้เฒ่า ก็ดูแลท่านมีหลวงตาคนเดียว ถ้ามีอะไรก็จะโทรหาหลวงตา วันไหนเหงาเศร้า อะไรก็ไปเรียกไปเอาพระ องค์นั้นมาตาม ทำไมผู้เฒ่าหลงรักหลวงตาเนาะ
ต้องขออภัยด้วยนะครับก็
แม่ชีก็100กว่า เกือบ200 350
ผม
ไม่พอ เพราะว่าหน้าตาเจ้าอาวาสดีมาก
ชีเลยเยอะ
แม่ชีก็เลยเยอะ
ยังสงสัยอยู่เลยถามหลวงตาได้ไหม
ได้
เห็นไหมว่าคำสิ้นคิดอ่ะ คืออะไรคะท่าน
เอ้า ทุกคนทุกวันนี้มันทุกข์เพราะอะไรอ่ะ
อ๋อเพราะสิ้นคิดเลยคิดไง
ทุกข์เพราะความคิดไง ไอ้วิ่งอยู่ทุกมาเนี่ยมันไม่ใช่เพราะความคิดไง
เพราะฉะนั้นนี่อ๋อถึงมีฉายาว่า
ใช่ ทุกวันนี้คนน่ะเชื่อไหมว่าความคิดเนี่ยพาไปทุกสิ่งทุกอย่าง พาไปเกลียดนั่งอยู่บ้านตัวเองก็ไปคิดเกลียดคนนั้นรักคนนี้เห็นไหม มันไม่เคยอยู่กับตัวเนื้อกับตัวนอนอยู่กับผัวก็คิดถึง คน หนุ่มๆนั่นน่ะ นะ ผัวก็เหมือนกัน เห็นไหม ทุกวันนี้ มันไม่มีศีลมีธรรมหรอก จะมาบวชเป็นพระถ้ามันไปคิดรักเมียเขาอยู่มันมีศีลไหมล่ะ เพราะฉะนั้นคำว่าคิดเนี่ยคำว่าอธิศีลเนี่ย มันก็เกิดจากจิตที่สงบที่ไม่คิดไม่ปรุงแต่ง เข้าใจไหมถ้ายังปรุงแต่งอยู่มันก็ไม่มีศีลมันมีศีลแต่กายกับวาจา แต่จิตน่ะไม่มีศีลนั่นแหละเลยเป็นที่มาของพระสิ้นคิด แล้วหลวงตาก็ไม่ได้ตั้งเองอาจารย์ตั้งให้ สมัยก่อนหลวงตาไม่พูดไง ตอนบวชใหม่ๆไม่พูดมาหลายปี นะ หลวงตาก็เลยว่าพระองค์นี้มัน error มันปัญญาอ่อนมันสิ้นคิดเราก็เลยว่าถูกของท่าน
ทำไมหลวงตาไม่พูดหรอคะ
คือ ฝึกไปถึงจุดหนึ่ง มันไม่รู้จะเอาคำไหนมาพูดมันสอนคนแล้วมันสอนยาก เข้าใจไหม นะ ปกติทั้งโลกเขาก็ต้องเก่งด้านความคิดด้านการวางแผน ด้านความจำ แต่ภาษาธรรมเนี่ยกับสวนทางกัน กลับไม่จำลืมให้หมด คือล้างความเห็นตัวเองให้หมดเลย เรียกว่าเข้าไปถึงศีลสมาธิปัญญาหรือมรรค เข้าใจไหม แต่คนยากนักที่จะเข้าถึง นะจะบวชมา100 พรรษาก็เหมือนกันไม่มีทาง นะ เพราะงั้นการจะเข้าถึง จิตที่เป็นอธิศีลเนี่ยมันยากมากคือศีลสมาธิปัญญาหรือมรรคที่แท้จริง พวกเราก็ไปท่องแต่มรรค8ใช่ไหม แต่มรรคทีเดียวก็คือเป็นอันเดียวจริงๆนะ ไม่แยกระหว่างศีลสมาธิปัญญาหรือจิตหรือสติอย่างนี้เป็นอันเดียวเรียกว่าเป็นเอคตา มันก็เลยเหลืออยู่อันเดียว มันก็เลยเป็นผู้เที่ยงผู้ไม่มีสองเป็นหนึ่งนั่นแหละ เป็นผู้ไม่อยู่ในใจรัก ประมาณนั้น นะแล้วจะไปคุยกับใครได้ จริงไหม เหมือนพูดเรื่องไม่มีตัวตนให้คนที่มีตัวตนฟังอ่ะ
ก็ไม่รู้เรื่องกัน
มันก็บ้าทั้งคนพูดและคนฟังจริงไหม ฮะเหมือนพูดเรื่องนกให้ปลาฟังเงี้ย จริงไหมเพราะนั้นธรรมะมันจึงไม่ใช่ภาษาพูด นะ มันเป็นภาษา มันเหนือภาษาละ ก็เลยไม่พูดอยู่หลายปี ก็ชอบอยู่ในป่าคนเดียว มากกว่าไม่ต้องรับไม่ต้องไปคุยกับใครไม่ต้องมีใครมาหาอะไรประมาณนั้น ก็อยู่หลายปี จนวันหนึ่ง มีคนไปเจอเขาก็เอาโทรศัพท์นี่จะมาถ่ายหลวงตาอย่างเงี้ย เขามาถาม เขาก็เลยเอาไปลงอะไรก็ไม่รู้ เอาไปมาก็เริ่มมีคนรู้จักกูก็เลยเดือดร้อนอยู่ทุกวันนี้ เห็นไหม จริงไหม รู้ว่าคนเกือบ300คนอยู่ในป่าเนี่ย เห็นไหม นี่คือ พระป่า นะ คือไม่ได้รู้ไม่ได้มีพิธีกรรมอะไรเลย นะ ที่นี่ เขาอยู่กันแบบ ธรรมดาเหมือน คนป่าคนเขาอย่างนี้ นะ กินวันละมื้อก็พอ กินหลายมื้อคงไม่มีใครมาเลี้ยงแล้วมั้ง <laughs> จริงไง หลวงปู่สมบูรณ์เป็นไงแข็งแรงดี
แข็งแรงดีครับ
เดี๋ยวลองต่อยดูสิท่านต่อยต่อไหม ฮะ หลวงปู่สมบูรณ์เนี่ย กับหลวงตาเนี่ย ที่ไหนแกก็จะมาหาหลวงตา มีอะไรก็จะให้คนตาม พอมีไหมไม่ค่อยมีใครดูแลแก
อืม
เพราะพระที่มี power อะไรเงี้ยเมื่อก่อนเณรคำใช่ไหม มันมีตำนานมาหลวงปู่สมบูรณ์เนี่ยเป็นอาจารย์ของเณรคำ
อ๋อ
นี่เป็นคนบวชให้เณรคำ นะ เมื่อก่อนท่านเป็นเจ้าวาดวัดดอนธาตุ ท่านนี่แหละเป็นคนสร้างเจดีย์วัดหลวงปู่เสาหลวงปู่เสา แต่ก็มีปัญหา เรื่องเณรคำมั่งเรื่องอะไรมั่ง นะ ช่วงเณรคำกำลังดังๆนี่แหละเป็นคนบวชให้ เณรคำ ใช่ไหม ทีนี้พระก็เลยไม่ค่อยเข้าไปยุ่งกับแก แกก็จะยกย่องแต่หลวงตานี่แหละ นะใครมาก็จะบอกไปกราบพระองค์นี้นะ จริงไหม ไม่ว่าโยมไม่ว่าพระ แม้แต่ลูกศิษย์ลูกหาก็จะไปหาพระสิ้นคิดนะ กูก็เลยยุ่งอยู่นะ <laughs> จริงไหม หลวงปู่สมบูรณ์ ก็ไล่มาหาแต่กูเนี่ย <laughs>